อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงครับ วันนี้พ่อพงษ์อยู่บ้านนะครับ จะพาเลาะดูบริเวณรอบๆบ้านของพ่อพงษ์ซะหน่อย ปล่อยทิ้งมานานแล้วนะครับ ไม่เคยได้ดูแลอะไรเลย เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะครับ อินทผลัมพันบาฮี ของพ่อพงษ์ ปีนี้ เริ่มแทงจั่นมาแล้วครับเนี่ยต้นหน้าบ้านเห็นไหมครับเนี่ย เห็นมาสองจั่นกำลังโผล่มานะครับท่านผู้ชม ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เนี่ยปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะเปิดน้ำใส่ให้อินทผลัมซะหน่อยครับ ปลูกประดับปลูกโชว์ไว้หน้าบ้านนี่แหละครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ก็รสชาติก็ ติดฝาดอยู่นะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่เท่าไหร่ ก็ถือว่าปลูกประดับก็แล้วกันนะครับ เวลาติดผลมาครับก็เป็นพวงสวยนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ สีเหลืองอลามเลยนะครับ เนี่ย ก็รดน้ำให้ มันกำลังแทงจั่นครับ ช่วงนี้กำลังแทงจั่น แห้งเลยนะท่านผู้ชมดู หญ้าอยู่ที่นี่ก็ตายหมดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่ ต้นนี้ก็บาฮีเหมือนกันนะครับ ยังไม่ ต้นนี้ยังไม่รู้เพศเลยนะครับท่านผู้ชม แต่หน่อเต็มผมว่าจะตัดออกอยู่ นะครับ จะตัดหน่อมันออกครับ เพราะว่ารสชาติก็ ต้นนี้รสชาติก็ติดฝาดนะครับ พอได้ชิม นะครับนี่ หน่อก็จะตัดออกให้หมดเลยจะลองเอายอดไปแกงกินดู ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ อินทผลัมปลูกโชว์ที่หน้าบ้านนะครับ นู่นอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นเป็นพันธุ์ฮารัวนะครับ ต้นนี้ นะครับต้นนี้เป็นฮารัว อยู่ที่สวนก็มีนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่สวน สวนผมเองก็ยังไม่ได้ไปดู ก็ปล่อยทิ้งไว้เลย นะ ปลูกด้วยเมล็ด ไม่ได้ผลหรอกครับท่านผู้ชม ก็พอได้ชิมพอได้ลุ้นกับเขานี่แหละครับ อินทผลัม เดี๋ยวจะพาดู ที่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปหลังบ้านกันจะพาดู อ่า หญ้านี่เห็นไหมหญ้าที่ผมปลูกไว้เลี้ยงตั๊กแตนนะครับตอนนี้ตั๊กแตนผมก็หยุดเลี้ยงไว้ก่อนเพราะว่าไม่มีเวลานะครับที่จะ เลี้ยงนะครับผมก็ให้ลุงข้างบ้านเนี่ย เลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ คุณลุงเขาก็เลี้ยงหลายรุ่นแล้วนะครับถ้าเกิดผมอยากเลี้ยง ผมก็จะนำพันธุ์จากคุณลุงข้างบ้านนี่แหละมาเลี้ยงเพราะว่าหญ้าผมก็มีนะครับเยอะเลยเนี่ยครับผมปลูกไว้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปีย นะครับ กับหญ้าหวานนะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าเนเปียจะอยู่ข้างรั้วทางนู้น นี่ไม่มีตั๊กแตนกินหญ้าก็ เยอะนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่จะพาเข้าไปทางหลังบ้านทางนู้นนะครับ ไปดูหญ้ากัน น้ำก็เปิดทิ้งไว้นี้แหละนะครับเดี๋ยวเอาให้มันเต็มเลย นะครับให้มันเต็ม พื้นตรงเนี้ยปล่อยทิ้งไว้เลยเดี๋ยวจะพาไปดู หญ้า ไปเลาะ ข้างรั้วนะครับนี่เห็นไหมครับหญ้าท่านผู้ชมไม่ได้รดน้ำ มันก็จะตายๆอย่างนี้แหละ เป็นหญ้าหวานนะครับ อันนี้เป็นดอกพุดน้ำบุตรท่านผู้ชม นี่หอมมากเลยนะครับนี่กำลังบานเช้าเช้าบานทีแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับสีออกสีขาว นี่ครับสีขาวแล้ว หลังจากนั้นนะครับมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเข้มขึ้น เข้มขึ้นนะครับสีเหลืองนะครับจนเข้มมากแบบนี้แล้วก็อีกหน่อยก็จะร่วงนะครับ มันจะบานอยู่ประมาณสามวันนะท่านผู้ชม ประมาณ สามสี่ วันนี้แหละครับ ที่เป็นบานเป็นดอกกินจะหอมมากช่วงเย็นๆนะครับ พุดน้ำบุตร อันนี้ผักติ้ว ผักเม็กเออไม่ใช่ผักติ้วผักเม็กนะครับเนี่ยครับ ยอดผักเม็กครับ นี่เห็นไหมครับหญ้าผมปลูกไว้เลี้ยงตั๊กแตนท่านผู้ชม นี่ ก็ปลูกทิ้งไว้แบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวมันก็งามของมันเองฝนมามันก็งาม บริเวณนี้ก็จะเป็นสวน ผักหวานป่านะครับนี่ต้นผักหวานป่า ซุ้มหม่อนซุ้มมันเบอรี่ ครับนี่ครับหญ้าเห็นไหมอันนี้หญ้าเนเปียครับสูงๆเนี่ยครับ อยู่ริมรั้วทางนี้เลย ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางนี้ นี่ครับ ที่บอกว่าจะพามาดูหญ้าหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็น บอนสีที่ผมเคยเลี้ยงนะครับ ก็อยู่หลังบ้านนี่แหละนะครับ ก็ปลูกทิ้งๆขว้างๆเหมือนกัน ดูท่านผู้ชม เนี่ย ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับ ปล่อย ตามมีตามเกิดนี่หญ้า หมากสลิดท่านผู้ชมนี่ หมากสลิดหรือหมากขิก นะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าหมากขจร นี่ครับ อีกหน่อยมันก็แก่แก่แล้วมันก็จะแตกนะครับ แตกแล้วมันก็จะปลิวไปตามบริเวณนี้มันก็เกิดขึ้น อันนี้เป็นสลิดธรรมชาตินะครับ สลิดธรรมชาติเกิดขึ้นเอง นี่ก็เป็นป่าผักหวาน ผักหวานครับ นี่ครับคือหญ้าที่ผมปลูกไว้ อันนี้เป็นตู้บอนสีผมเห็นไหม <laughs> เหลืออยู่แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม ครับนี่มาดูหญ้านะครับ อันนี้เพิ่งรดน้ำไป มันไม่ได้น้ำมันก็เลยเหี่ยว นะครับ ส่วนทางนี้นี่ รดน้ำไว้ก็จะอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมงามเลย พร้อมมากเลยนะครับ ตั๊กแตน ไปกิน หญ้า นี่อันนี้ก็จะเป็นหญ้าให้ตั๊กแตนเหมือนกันนะครับ เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมใบใหญ่มากเหมือนใบข้าวโพดเลย นี่ดูต้น เป็นพันธุ์ต่างประเทศครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อพันธุ์ผมซื้อ ซื้อต้นมันมาปลูกนะครับ ต้นละยี่สิบห้าบาทท่านผู้ชมเนี่ยครับ นี่ดูใบ เดี๋ยวถ้า มีเวลาแล้วผมก็ได้เลี้ยงตั๊กแตนผมก็จะเลี้ยงพอได้กิน นะครับ แล้วก็นี่หญ้านี่ก็จะแบ่งให้ลุงข้างบ้านนี่แหละครับ เอาไปให้ตั๊กแตนของคุณลุงที่คุณลุงเลี้ยงตอนนี้ คุณลุงเพิ่งขายแม่มันออกไป แล้วก็กำลังฟักไข่ อีกรอบนะครับ ตั้งแต่ที่คุณลุงนำไข่ตั๊กแตนจากผมไปเลี้ยงเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ สามรอบแล้วมั้งครับ สามคอกแล้ว สามคอกแล้ว ถ้าเกิดผมอยากเลี้ยงเมื่อไหร่ผมก็ จะนำไข่จากคุณลุงนั่นแหละมาเลี้ยง เพราะว่าหญ้าที่ผมปลูกอยู่ที่สวนก็ยังมี เยอะอยู่นะครับ ต้นกล้วยอย่างเงี้ยก็พอมีนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแค่พอกินเราเนี่ยเลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยจุกจิกมากครับ จุกจิก หาอาหารเก็บมูลตั๊กแตนอย่างเงี้ยนะครับ ต้องมีเวลากับมันจริงๆ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่กับตั๊กแตน เราไปทำงานที่โน่นที่นี่อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีเวลาก็จะยุ่งยากหน่อย สำหรับผู้ที่ อ่า ไม่มี งานหลักที่จะทำจริงๆนี่ก็ผมว่าเลี้ยงตั๊กแตนก็เป็น การใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าอย่างผมนะ ถ้าผมเนี่ยถ้าเกิดให้มาเลี้ยงเป็นอาชีพเนี่ยผมคงเลี้ยงไม่ไหวมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยมากเลยนะ ตั๊กแตนเพราะว่ามันอยู่กลางแจ้งด้วยยิ่งหน้าฝนครับหน้าฝนนี่ถ้าเจอฝนอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเยอะครับ มูลตั๊กแตนก็ จะชื้นครับต้องเก็บมูลตั๊กแตนบ่อยๆครับแต่ว่าถ้าหน้าแล้งก็ มันไม่ชื้นนะครับตั๊กแตนชอบแดดชอบร้อนนี้ก็จริงแต่ลำบากในเรื่องการหาอาหาร โดยเฉพาะหญ้าอย่างเงี้ยเราต้องรดน้ำ นะครับถ้าเราไม่รดน้ำมันก็ไม่งามแบบนี้หรอกครับมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปเลย อันนี้นี่รดน้ำนี่คุณลุงข้างบ้านก็จะช่วยรดให้นะครับนี่ มันกำแพงรั้วผมมันจะติดกับทางเข้าบ้านคุณลุงคุณลุงรด ตรงด้านหน้านี่คุณลุงก็เอาสายยางลากมาก็ฉีดให้ ฉะนั้นผมก็จะแบ่งปัน หญ้านี่แหละครับไปให้คุณลุงให้อาหารตั๊กแตน นี่พาดูนะครับ ตั๊กแตน ที่เลี้ยงก็ผมก็เลิกเลี้ยงแล้วนะครับตอนนี้เลิกเลี้ยงแล้ว พามาดูหญ้าครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงวันนี้ก็อัปเดตช่องเพื่อว่าจะไม่ให้ เอฟ ซี ลืมพ่อพงษ์นะครับ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับถ้ามี โอกาสมีเวลาก็จะลงช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมครับ